จะตกละดี ดีครับ เปิดอก ศอกขึ้นมานะศอกไม่ตกนะครับขึ้นเปิดอกดี ศอกไม่ตกนะครับดึงไม่ต้องเปิดอกเยอะนะเปิดนิดเดียวขึ้นยืดใช้พลังหน้าแขนเยอะ ดีศอกขึ้น ลูกจากด้านหน้านะครับเราไม่เปิดอกเยอะเพราะว่าเราจะตีไม่ทันเนี่ยเปิดไปเยอะมันกลายเป็นไม้ไปด้านหลังเยอะอย่างเงี้ยเราตีไม่ทันนะครับเราจะเปิดสั้นๆนิดเดียวแต่เปิดอ้าไปนะอ้าอยู่นะเปิดอก ก็จะมีพลังแต่แล้วเราใส่ลูกลงมา follow นะ ขึ้น นะครับแล้วก็มาถึงลูกเปิด มาเปิด มาเปิด ลง เราอยากตีแรงมันแรงไป มันจะช้าครับลูกนี้ต้องใช้ความเร็ว ในการตีขึ้น ดีเพิ่มพลัด follow ดีแรงบนลงล่างดี ดี ยืดขึ้นดีมากใช้พลังหน้าแขนและข้อมือสะบัดตามนะเปิดสบายๆ relax เคลื่อนตัวแล้วนาบนะครับ แล้วก็ค่อยๆยืด ตี เล็งที่กล้องดี ไป ตีเบาเดินหาเคลื่อนตัวและยืดเปิดสูงนะครับ แก้ตรงแขนศอกสูงหน่อยยืด ตีไม่กดนี่แค่ข้อมือนี่ใช้ข้อมือเยอะไปนะครับใช้หน้าแขนมาขึ้นใหม่ไป ไม่เอา หักหน้าแขนฟาดลงมาดี หน้าแขน ดีมากกดติดใส่ไปเลย มั่นใจ ผลเป็นยังไงอีกเรื่องหนึ่งใช้พลังหน้าแขนลงมาขึ้น ดีครับสบายๆก็ได้ครับไม่ต้องแบบริใส่แบบหมดแรงสะบัดสบายๆใช้แค่หน้าแขนเพียวๆไม่ใช่ตัวใช้แค่ follow นะครับจะไม่ใช้น้ำหนักตัวช่วยเท่าไหร่ ขึ้นไป มาสะบัดให้ตรงเป้า บนลงล่างติดเน็ตช่างมันดี บนลงล่างติดเน็ตช่างมันดี ติดเน็ตช่างมันขึ้นดีมากตรงนี้สวยเดิน ดีเดินไม่ต้องกลัวติด ดีไม่ได้เข้ามือมาอีกแล้วเข้ามือล้วนอีกแล้วเนี่ยมาครับพร้อมพร้อมพร้อมเปิดนะเปิดแล้วสะบัดหน้าแขนไปขึ้น ดีค่อยๆเคลื่อนดูลุยดีครับไม่ต้องรีบขยับ ดูลุยดีค่อยๆขยับ ดี ใหม่พลังส่งต้องพอดีพอดีไม่ล้นไม่เร็ว ครับค่อยๆเคลื่อน ดี สบายมือดี สบายมือขึ้นหน้าแขน ไปพลังหน้าแขนดีพลังหน้าแขนขึ้น ดีนั่นแหละลูกสุดท้ายเนี่ยพี่มนาตีเบาลงไปเยอะเลย แต่คุณภาพลูกค่อนข้างดี เห็นนะตีเบาลงไปเยอะเลยแต่คุณภาพลูกค่อนข้างจะคมและดี นะครับต้องการลูกแบบนี้ไม่ต้องไปแน่นมากหรอกไม่ต้องไปแบบใส่ ขึ้นปังผมก็ตีเบาๆนะที่มันตั้งปังปัง ตัวก็ต้องทรงตัวให้อยู่ไม่งั้นตัวจะลงมาแล้วมันเป๋ นะครับลูกอยู่ไหนก็ตาม ปังอยู่ไหนก็ตามปังมันก็ต้องทรงตัวได้อะ พร้อมเบาๆสบายๆขึ้น ยืดดีมากขึ้น ดีขึ้น ไม่ดีเปิดแขนช้ายก อัดลงมาปั้มมือปั๊บดี ขึ้น ไปขึ้น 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 ดีเรียกตกละดีตี ดีไม่ต้องกลัวติดนะใส่ติดไปเลยได้ดีมากขึ้นเปิด ดีขึ้นเปิด ดี ขึ้น ดี ลูกจะตกละขึ้นดี พอเหมาะตี พอเหมาะกด สังเกตผมปล่อยข้างหน้าขึ้นผมปล่อยมาข้างหน้ามากขึ้นลงมาบอลแขนฟาดลงมา ให้มันติดเน็ตไปเลย ดีทรงตัวไม่ได้ข้างแต่อันเนี้ยจะอยู่ข้างหน้าเห็นไหมจริงๆมันสืบเท้าเหมือนกันแต่ผมต้องการอะไรต้องการให้อยู่ หนักตัวขึ้นมาแล้วทรงตัวให้ได้นะครับอยู่ไหนก็ต้องตีได้หมด เปิดอัดเน็ตเลย อัดเน็ต ถ้าตีเสร็จปุ๊บต้องยกได้ใหม่นะตีเสร็จปุ๊บใต้น้ำดีนะน้ำลงใต้น้ำแค่นี้เองเดี๋ยวน้ำนะเราจะไม่เปิดอย่างนี้เยอะไอ้พี่หน้าศอกจะมาอย่างนี้เยอะมันกลายเป็นเราใช้แรงตรงนี้มันเลยกินแรงตรงนี้แล้วอยาก เห็นไหมนิดเดียว1 2 3ผมตีไปคุยไปยังได้เลยแต่ว่าอะไรผมไม่ได้ใช้แรงที่ตัวเลยใช่ไหมผมใช้แรงที่แขน เพียวๆนะครับตีเปิดตีเปิดเบาๆตียกตียก ตี เจ็ดขึ้นนะดี ดีขยับยกไม้มาแขนดี ตีสวย ตี ตีไปตีไป ตีไป ตีตี ยกตี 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 perfect